ไอเวน ฉันบอกคุณแล้ว ถ้าคุณกล้าสัมผัสฉัน ฉันจะทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียง กวางน้อย ฉันรักคุณ แต่งงานกับฉัน ไอเวน ผู้หญิง วันนี้ฉันต้องฆ่าคุณให้ได้ คุณจี้ผู้ใหญ่ของฉัน ตอนนี้คุณมีภรรยาสุดที่รักอยู่ที่บ้าน ทุกคืนมีเสียงเพลง แม้แต่ฉันยังนัดคุณ ต้องรอนานขนาดนี้ วันนี้ฉันเพิ่งกลับจากต่างประเทศ ยุ่งขนาดนี้เลยเหรอ แล้วภรรยาสุดที่รักของคุณ จะต้องอยู่บ้านคนเดียวแล้วหรือ คุณสนใจคู่หมั้นของฉัน สนใจมาก ฉันไม่ได้พูดจริงๆ อยากรู้ไหม นี่มันคือ ผู้หญิงแบบไหนกันแน่ ที่สามารถทำให้คุณเชื่อฟัง คุณจี้ผู้ใหญ่ที่ดื้อรั้น จนทำให้คุณ รักทำให้สติหลุด ยอมใจเข้าสู่ประตูวิวาห์ เธอ จริงๆ แล้วเธอพิเศษมาก พิเศษขนาดไหนลองบอกดู คุณรู้จักกรุ๊ปเลือดของฉันไหม เป็นกรุ๊ปเลือดลบที่หายาก คืนนั้นฉันให้คุณ หลังจากโทรหาคุณ ก็คือเธอที่ให้เลือดฉัน มิฉะนั้น ฉันกลัวว่าจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้น คุณหมายถึง ไม่ใช่เหรอ ภรรยาน้อยของคุณ เหมือนกับคุณ มีกรุ๊ปเลือดหญิงที่หายาก ไม่อย่างนั้นเธอจะช่วยฉันได้ยังไง ถ้าอย่างนั้นดูเหมือนว่า พวกคุณสองคนช่างเหมาะสมกันจริงๆ ต้องฆ่าคุณให้ได้ มาทำอะไรในเขตของฉัน ทำอะไรอยู่ ไม่มีที่สิ้นสุดเลย ใช่ไหม ไม่ใช่ ขอโทษนะพี่ ฉันกับแฟนสาว ไม่ได้เจอกันนานเลย ตื่นเต้นนิดหน่อย งั้นเราก็เบาเสียงหน่อย ฉันบอกนะเพื่อน เล่นให้สนุกไปเลย เบาเสียงหน่อย อย่ารบกวนคนอื่น ใช่ คุณพูดถูกนะพี่ พอแล้ว ก็อย่างนี้แหละ ขอโทษนะพี่ ช่วยด้วย ไปแล้วดาวตก เกิดอะไรขึ้น สาวคนนั้นกำลังตะโกนขอความช่วยเหลือ ดาวตก ผู้หญิงคนนี้กำลังตะโกนขอความช่วยเหลือบนเตียง นี่ไม่ปกติหรอกเหรอ อีกอย่างที่นี่ฉันก็แค่เล่น ตะโกนขอความช่วยเหลือ แค่เล่นสนุกๆเท่านั้น ไปแล้ว ดาวตก ช่วยด้วย ผู้จัดการลูกคุณทำอะไรอยู่นี่ คุณมาทำอะไร ลูกตัวน้อย ช่วยแต่งงานกับฉันเถอะ ลู่เฮ่าเหวิน คุณยังไม่เลิกใช่ไหม ขอทุกคนเป็นพยานให้ฉันหน่อย วันนี้ฉันจะขอแต่งงานกับเจียงลู่หญิง ในอนาคตที่ผ่านมา ดูแลเธอ ปกป้องคุ้มภัยเธอ พายุที่ฉันเผชิญในช่วงนี้ อะไรที่ไม่ใช่สิ่งที่คุณให้ฉัน ลู่ตัวน้อย ฉันสามารถอธิบายได้ แต่งงานกับเขาเถอะ ลู่ตัวน้อย คุณต้องแต่งงานกับฉัน เพราะเมื่อ10 กว่าวันก่อน บุกเข้าไปในคลินิก เกิดเหตุการณ์กับคุณ ทุกคนที่เกี่ยวข้อง คือฉัน คือคุณ คุณต้องการให้ฉันพูดดังๆ เพื่อยืนยันกับคุณหน่อย รายละเอียดของกิจกรรมคืนนั้นใช่ไหม คุณกำลังข่มขู่ฉันอยู่ใช่ไหม ดี ขอบคุณทุกคนสำหรับคำอวยพร เจียงลู่หญิงได้ตกลงแล้ว ข้อเสนอแต่งงานของฉัน ลู่ตัวน้อย คนคืนนั้น ไม่ใช่คุณเลย ฉันจำได้ว่าคนนั้นสูงกว่าคุณ คุณไม่สูงกว่าเขา ลู่ตัวน้อย ทำไมคุณถึงไม่เชื่อใจฉัน แบบนี้ ฉันจะให้คุณฟังการบันทึกเสียงหนึ่งตอน ลู่ตัวน้อย คุณมักจะยอมจับมือกับฉันแค่เท่านั้น คืนนั้นฉันไม่สามารถอดกลั้นได้จริงๆ นั่นคือครั้งแรกของเรา ดังนั้นฉันจึงบันทึกเสียง เพื่อเก็บเป็นที่ระลึก คุณอยากฟังอีกครั้งไหม ฉันตายก็จะไม่อยู่กับคุณ บันทึกเสียงที่คุณรวมไว้ มันใช้ได้จริงๆ เธอน่าจะเชื่อแล้ว เชื่อแล้วมีประโยชน์อะไร ฉันจะให้คุณอีก1 ล้าน ใช้เงินขจัดเจียงลู่หญิง ยิ่งเร็วยิ่งดี ดีเลย จะถูกใจกับคุณไหม คุณมาทำอะไรที่บ้านฉัน คุณพูดกับหวนแบบนี้ได้ยังไง มานั่งที่นี่ให้ฉัน คนที่ควรจะออกไปคือเขาใช่ไหม ฉันว่าคุณแกล้งทำเกินไปแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป คุณต้องอยู่ให้ดีๆ อยู่ที่บ้าน อย่าไปไหนทั้งนั้น ไปเถอะ อย่าไปที่ไหนทั้งนั้น พวกคุณทำอะไรอยู่ หวนบอกว่า หวังว่าพวกคุณจะแต่งงาน ยิ่งเร็วยิ่งดี คุณยังเป็นแม่แท้ๆของฉันไหม ทำไมคุณถึงไม่รู้ดีชั่วเลย หวนเป็นผู้ชายที่ดีมาก คุณยังเลือกนู่นนี่อีก บอกคุณนะ ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป คุณต้องอยู่ให้ดีๆ ห้ามไปไหนทั้งนั้น ซิงเฉิน นี่คืออาเขยและอาหญิงของฉัน อาเขยของฉันเป็นนักธุรกิจ อาหญิงเป็นแม่บ้าน สวัสดีครับอาและอาหญิง บ้านของคุณนี่มันจริงๆ ครอบครัวนักปราชญ์จริงๆ คุณชายจี้ คุณตั้งใจจะแต่งงานกับลี่น่าจริงๆหรือ นี่คือโชคดีของครอบครัวเจียงเราเลยนะ ใช่แล้ว คุณชายจี้ครั้งแรกที่มา จะไม่อยู่ทานข้าวกันหน่อยเหรอ ฉันจะทำให้คุณเอง อาหญิงปกติอยู่บ้าน ก็ทำอาหารเองด้วยหรือ ไม่ใช่ บ้านเรามีคนรับใช้ มีคนรับใช้ ฉันจะไปหาคนรับใช้ที่ไหนล่ะ อย่ากลัวฉันมีวิธี ตอนนี้จะให้โอกาสคุณ ที่จะดูแลเรานะ คุณคิดจะเล่นอะไรอีก ออกมาทำเป็นคนรับใช้ให้เราสิ ช่วยทำอาหารให้เราหน่อย ห้ามพูด คุณคือลูกสาวของครอบครัวเจียง ดูท่าทางจะเป็นจี้ซิงเฉินที่มาแล้ว คุณอยากทำตัวให้ดูดีเกินจริงใช่ไหม คุณจะทำไหม ถ้าไม่ทำก็จะโดนขังอยู่ที่นี่ต่อไป ก็ทำสิ ทำไมจะไม่ทำล่ะ ก็แค่ทำอาหารเท่านั้นเองใช่ไหม ฉันรับประกัน จะทำให้เธอและจี้ซิงเฉินพอใจอย่างแน่นอน ทั้งคู่พอใจ ขอโทษนะซิงเฉิน บริการของบ้านฉันชอบขี้เกียจ จริงๆ แล้วเป็นแค่คนที่รับเงินแต่ไม่ทำงาน เป็นเธอ ซิงเฉิน คนใช้เหล่านี้ต้องให้สั่งสอนบ้าง เรื่องเล็กๆ เหล่านี้ ไม่ควรให้เธอโกรธ เธอพูดถูก เป็นฉันที่ทำตัวไม่เหมาะสม ฉันแค่ไม่อยากให้เธอหิว ฉันรู้ว่าเธอเป็นห่วงฉัน ไม่มีอะไรฉันไม่รีบร้อน ยังไม่รีบไปทำอาหารอีกเหรอ คุณชายที่ลองชิมอาหารเหล่านี้ อาหารเหล่านี้เป็นของลูกสาวฉัน ใช่ เป็นของบ้านเรา เมนูเด็ดของคนใช้ สมัยนี้หาทานยาก อาหารท้องถิ่นที่แท้จริงแบบนี้ กินให้เยอะๆ คุณชายที่ชมเกินไปแล้ว อย่างคุณลีน่าในบ้านเราทำอาหารได้อร่อยจริงๆ เช่นเดียวกับอาหารเหล่านี้ ทั้งหมดนี้เป็นของคุณลีน่า สอนให้ฉันทำด้วยตัวเอง เธอทำอาหารอร่อยกว่าฉันมาก ที่นี่ไม่มีส่วนที่เธอจะพูด คุณลีน่าเป็นคนฉลาด ฉันเริ่มตั้งตารอชีวิตหลังแต่งงานของเรา เจียงลู่หญิง เธอพูดเรื่องอะไรกันแน่ ฉันไม่รู้จะทำอาหารยังไง ครัวมีวัตถุดิบเล็กน้อยอยู่ คุณลีน่า ไปทำอาหารสักจานเดี๋ยวนี้ ให้คุณชายที่พอใจมากขึ้นจะดีกว่า เจียงลู่หญิงเธอทำตั้งใจใช่ไหม เธอรู้ดีว่าฉันทำอาหารไม่เป็น เธอจงใจอยากให้ฉันดูโง่ใช่ไหม คุณนายเจียง คุณลีน่าที่เพิ่งพูดเมื่อกี้ บอกฉันเบาๆ เธอจะทำอาหารให้คุณชายจี้เอง ทำอาหารที่มาจากใจ ห้ามใครเข้ามารบกวน เกิดอะไรขึ้นรีบให้ฉันดูหน่อย จี้ซิงเฉินคนนี้โง่จริง เผลอไปหน่อย ก็เลยทำมือบาด เล่ห์กลทำร้ายตัวเองเพื่อให้คนอื่นสงสาร เธอทำกับตัวเองได้ลงคอจริงๆ บาดใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ทำให้ป้าหัวใจสลายหมดแล้ว อย่าทำอาหารจานนี้เลย จี้ซิงเฉินขอโทษนะ วันนี้ทำอาหารให้เธอไม่ได้ ไม่เป็นไร ยังมีเวลาอีกมาก เธอรีบไปพันแผลเถอะ ไปกันเถอะ ลู่เฮ่าเหวินมาแล้ว รีบออกมาที่นี้เลย ลู่เฮ่าเหวิน คุณจะหยุดทำเรื่องยุ่งเหยิงได้หรือยัง ลู่หญิง ฉันจริงจังที่จะขอแต่งงานกับคุณ ฉันได้แจ้งกับบริษัทแล้ว ว่าจะขอลาแต่งงาน ต่อไปจะเตรียมตัวอย่างดี เตรียมงานแต่งงานของเรา คุณดูลู่เฮ่าเหวินสิ ช่างใส่ใจเหลือเกิน ถ้าคุณได้แต่งงานกับเขา เป็นโชคดีของคุณที่เกิดมา เป็นบุญที่ทำมาในอดีต ถ้าอย่างนั้นโชคดีนี้ให้คุณเถอะ คุณจะเอาไหม เด็กน้อยคุณพูดจาแบบนี้ได้ยังไง คุณอย่าโกรธนะครับคุณน้า พรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์แล้ว ฉันเตรียมนำลู่หญิงออกนอกเมืองไปสนุกกันให้ดี พอดีเลย ทำให้ความสัมพันธ์ของเราดีขึ้นหน่อย ฉันคิดว่าไม่ต้องรอถึงพรุ่งนี้แล้ว ตอนนี้คุณสองคนออกไปเที่ยวกันให้สนุก เร็วๆ พาเธอออกไปพักผ่อนบ้าง ใครเป็นญาติของเจียงลู่หญิง เธออาจจะตกใจ เลยเป็นลมไป ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง นี่คือรายงานการตรวจของเธอ คุณถือไว้เถอะ คุณตื่นแล้วลูกตัวน้อย ฉันไม่เป็นไรแล้ว ตอนนี้ฉันออกจากโรงพยาบาลได้ไหม พยาบาล ท่านยังต้องอยู่ในโรงพยาบาลเพื่อสังเกตอาการต่อไป คืนหนึ่ง สบายดี ทำไมคุณถึงหมดสติไปอย่างกระทันหันล่ะ ลูกตัวน้อย คุณรู้สึกไม่สบายหรือเปล่า มันไม่เกี่ยวกับคุณ ฉันสบายดีมาก ตอนนี้ฉันต้องการพักผ่อน กรุณาออกไป จี้ซิงเฉิน ขอบคุณที่มาส่งฉันที่ทำงาน แค่คุณต้องการ ต่อไปนี้ทุกวันฉันจะส่งคุณ คุณชายใหญ่ มีคนติดตาม และไม่ใช่แค่รถคันเดียว กำจัดพวกเขา จี้ซิงเฉินฉันกลัวมาก พวกเขาต้องการทำอะไร ห้ามขยับ รถของพวกเขาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ตอนนี้พวกเขาล้อมเราแล้ว เร่งความเร็วเต็มที่ ถึงจุดเลี้ยวข้างหน้า จอดรถ ส่งคุณนายใหญ่กลับบ้าน จี้ซิงเฉินคุณจะทำอะไร คุณชายใหญ่นี่คือเพื่อความปลอดภัยของท่าน เราจะกลับไปเขาตอนนี้ไหม เขาไม่ได้ให้คุณส่งฉันกลับบ้านหรอกเหรอ คุณนายใหญ่ไม่ต้องกังวล ตอนนี้เราปลอดภัยแล้ว นี่คือคุณชายใหญ่ของครอบครัวที่เรา จี้ซิงเฉิน ถ้าคุณไม่สามารถทำให้เขารอดได้ รอดูโรงพยาบาลที่ถูกเราทำลายเถอะ ใช่ ใครในพวกคุณเป็นกรุ๊ปเลือด RH ที่หายาก กรุ๊ปเลือด RH ที่หายาก พวกคุณไม่รู้เหรอ คุณชายที่เป็นคนที่หายาก กรุ๊ปเลือด RH ที่หายากเหรอ คุณชายที่ตอนนี้เสียเลือดเยอะมาก ต้องถ่ายเลือดทันที อะไรนะ โรงพยาบาลของพวกคุณไม่มีเหรอ กรุ๊ปเลือดแบบนี้ โรงพยาบาลก็ไม่ค่อยมี ในตอนนี้ คุณให้ฉันไปหาที่ไหน พวกคุณอย่าเพิ่งตื่นเต้น ฉันรู้ว่าที่ไหนมี ที่ห้องผู้ป่วยธรรมดาชั้น2ชื่อเจียงลู่หญิง เจียงลู่หญิงเธอเป็นคนไข้ที่ไม่ได้เป็นอะไรใหญ่โต ใบตรวจของเธอ ก็คือฉันที่เอามา เธอคือกรุ๊ปเลือด RH เร็วอะพาฉันไป พวกคุณจะทำอะไร พวกคุณจะทำอะไรกัน ขอให้คุณช่วยคนหนึ่ง ฉันจะช่วยใครได้ล่ะ ปล่อยฉันเถอะ ซิงเฉินคุณตื่นแล้ว ฉันหลับไปนานแค่ไหน คุณหมดสติไปทั้งสิ้น1 วัน 1 คืน ฉันเป็นห่วงจนตายแล้ว จี้ใหญ่ทั้งคืน ทุกอย่างเป็นของคุณหญิงใหญ่ คอยดูแลคุณอย่างไม่หลับไม่นอน ตอนที่คุณเสียเลือดในปริมาณมาก เธอก็เป็นคนที่ให้น้ำเลือดคุณ ลิลลี่น่าคุณช่วยฉันอีกแล้ว ซิงเฉิน ฉันบอกให้พวกเธอไม่ให้พูดออกไป เสียเลือดในปริมาณมาก แม้ว่าฉันจะกลัวมาก แต่ฉันกลับเป็นห่วงคุณมากกว่า คุณวางใจเถอะ ต่อไปฉันจะทำดีกับคุณมากขึ้น ทำดีต่อคุณ ทุกอย่างของจี้ ฉันจะแบ่งปันกับคุณ ฉันอยากอยู่กับคุณจนแก่เฒ่า ซิงเฉิน การพบคุณ เป็นโชคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉัน จี้ซิงเฉินคุณยังถูกหลอกง่ายจริงๆ ลิลลี่น่าคุณรู้สึกผิดอะไรอยู่ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลย คุณตัดสินใจแบบนี้ได้อย่างไร ว่าฉันพูดเรื่องไร้สาระ คุณจะพูดอะไรแน่ พูดจาไร้สาระต่อหน้าฉัน ผลที่ตามมานั้นคุณรู้ดีอยู่แล้ว จี้ซิงเฉินฉันรู้ คุณเป็นคนที่สำคัญ ชีวิตของคุณมีค่า แต่คุณก็ไม่สามารถแย่งชิงได้ บังคับให้ฉันให้เลือดกับคุณเลยนะ คุณพูดอะไรบ้าๆ ฉันเคยบังคับคุณเมื่อไหร่ คุณพูดอะไรบ้าๆอยู่อีก คนที่ให้เลือดกับจี้ซิงเฉิน ก็เป็นฉันนี่นา เข้าใจหรือยัง คนที่ให้เลือดกับฉัน คือลิลลี่น่า ใต้ความผิดไปถึง บนหัวของฉันจี้ซิงเฉินแล้ว เป็นเช่นนั้นเอง นี่คุณอีกแล้วที่ทำเรื่องยุ่ง เจียงลู่หยิง คุณมีอะไรให้มาหาฉันเลย อย่ามาทำตัวป่าเถื่อนที่นี่ ลิลลี่น่า คุณรู้สึกผิดอะไรอยู่ หรือว่ากลัวให้ฉันต่อหน้าจี้ซิงเฉิน มาที่จะเปิดเผยใบหน้าที่แท้จริงของคุณนะ คุณพูดอะไรบ้าๆ ฉันกลัวว่าคุณจะไปรบกวน จี้ซิงเฉินกำลังพักผ่อน เขาเพิ่งหายจากบาดเจ็บใหญ่ ทนความเหนื่อยไม่ไหว งั้นก็ยอมรับการหลอกลวง เจียงลู่หยิง ฉันเห็นคนที่จิตใจไม่ดี ก็คือคุณใช่ไหม พยาบาล คุณบอกเธอ จริงๆ แล้วใครคือคนที่ให้เลือดที่ซิงเฉินได้รับ แน่นอนว่าคือคุณหลิน ที่ให้เลือดแก่คุณจี้ คุณพูดจาอะไรไม่เข้าท่า มันคือฉันนี่แหละ ที่ถูกพวกคุณบังคับให้เจาะเลือด คนสมัยนี้ เพื่อที่จะสร้างสัมพันธไมตรีในที่สูง ไม่น่าเชื่อถือเลย ก็สามารถแต่งเรื่องขึ้นมาได้ ซิงเฉินฟังฉันพูด พยาบาลกำลังโกหก ลิลลี่น่าก็กำลังโกหก ลิลลี่น่าเธอไม่ใช่เลือดชนิดหายาก เจียงลู่หยิง คุณอย่าทำเกินไป ผู้ช่วยเจ้า เอาผู้หญิงบ้าๆนี้ ไปโยนออกไปให้ฉัน คนงาน ไล่คน ผู้หญิงคนนี้ เธอพูดโกหกมาตลอด วันนี้ฉันสามารถบอกเรื่องเหล่านั้น ทีละเรื่องให้คุณเชื่อถือได้ พยาบาล คุณจี้ นี่คือคุณหลิน ใบที่ให้เลือดแก่คุณ เขียนชัดเจนอยู่ข้างบน กรุ๊ปเลือดของคุณหลิน ก็คือเลือดชนิดหายาก มันจะเป็นไปได้อย่างไร เป็นไปไม่ได้ ฉันเข้าใจแล้ว ใบนี้เป็นของปลอม ลิลลี่น่าทำเพื่อแย่งความดีความชอบของฉัน เธอต้องเตรียมตัวไว้แน่ๆ เตรียมการล่วงหน้า ซิงเฉิน เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของฉัน ฉันยินดีที่จะทำการตรวจใหม่อีกครั้ง ดูว่าฉันเป็นหรือไม่ กรุ๊ปเลือดที่หายาก ไม่จำเป็นแล้ว ฉันเชื่อคุณ ลิลลี่น่า คนมา พาเธอออกไปให้ฉัน ที่ซิงเฉิน คือเลือดที่ฉันให้คุณ คือเขานั่นแหละ เขาบังคับให้ฉันบริจาคเลือด ฉันจำเขาได้ ถ้าคุณไม่เชื่อให้ถามเขา หยุด นายใหญ่ จ้าผู้ช่วยคุณไม่เคยโกหก บอกฉันมา เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้อย่างไร คุณพูดหน่อย ใครกันแน่ที่ให้นายใหญ่ของบ้านคุณ บริจาคเลือด ซิงเฉิน ฉัน ที่จริงฉันมีเรื่องหนึ่ง ไม่ได้บอกคุณ ฉัน ขอโทษค่ะมันเป็นความผิดของฉัน เรื่องอะไร ที่จริงคนที่ให้เลือดคุณ คือคุณนายใหญ่ เธอยังสั่งให้ฉันว่า อย่าให้ฉันบอกคุณเกี่ยวกับเธอ เรื่องการบริจาคเลือด เพราะเธอกลัวว่าคุณจะมีภาระ คุณนายใหญ่เสี่ยงแล้ว หากต้องการวิธีอื่น คุณหยุดนะ ทำไมคุณถึงต้องโกหก คุณชายใหญ่ในบ้านของคุณ คุณไม่ใช่คนที่เขาที่สุด ลูกน้องที่ซื่อสัตย์มากเหรอ ทำไมคุณถึงต้องโกหก จากผู้ช่วยเจ้า ที่นำมาจากสถานสงเคราะห์เด็ก เริ่มตั้งแต่ประตูบ้านจี้ ซื่อสัตย์เสมอมา ไม่เคยพูดโกหก ฉันเชื่อเขา เจียงลู่หญิง คุณเบื่อที่จะก่อเรื่องหรือยัง ฉันรู้ คุณน่าจะอิจฉาฉันมาตลอด ได้รับความรักจากซิงเฉิน อิจฉาฉันที่ได้ตำแหน่งและสถานะที่น่าทึ่ง แต่คุณคอยขัดขวางฉันตลอด มันใช่ไหมว่าฉันต่อคุณ เห็นใจเกินไป ชัดเจนว่านี่คือการโกหกของคุณ คือเขาไม่พูดความจริง ไม่เป็นไร ยังไงก็มีการตรวจสอบจากโรงพยาบาล เราจะเรียกวิดีโอจากกล้องวงจรปิดออกมา ถึงตอนนั้นความจริงจะเปิดเผย ไปดูการบันทึกกล้อง เจียงลู่หญิง หากยืนยันในอีกสักครู่ หากรอลีน่าเป็นคนบริสุทธิ์ ฉันจะลงโทษคุณอย่างไร งั้นฉันจะออกจากจิงไห่ และจะไม่กลับมาอีกในชีวิตนี้ และขอโทษคุณต่อสาธารณะ สวัสดี งั้นเรามารอดูกันตอนนี้เลย กล้องวงจรปิดในโรงพยาบาล ไว้ถึงตอนนั้นก็ค่อยรู้กัน วิดีโอกล้องวงจรปิดเป็นยังไงบ้าง ค้นพบอะไรบ้าง คุณชายใหญ่ วิดีโอถูกทำให้เสียหาย ไม่พบอะไรเลย ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ เรื่องนี้ต้องมีปัญหาแน่ ที่ซิงเฉิน คนที่ให้เลือดกับคุณก็คือฉัน กรุ๊ปเลือดของฉันคือ น้องกวาง คุณมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ฉันตามหาคุณมานานมาก ขอโทษนะคุณสิงเฉิน ฉันจะพาคุณไปตอนนี้เลย พากิ๊กของฉันกลับบ้าน ใครคือแฟนคุณ ลู่เฮ่าเหวิน อย่าสร้างปัญหาให้ฉันอีกเลย ได้ไหม พอแล้วนะน้องกวาง อย่ามาแกล้งฉันเลย ฉันรู้ว่าคุณรักฉัน เรากลับบ้านกันเถอะ คุณปล่อยฉันเถอะ คุณ เรากลับบ้านกัน เดี๋ยวก่อน ต่อหน้าจี้สิงเฉิน แกล้งเล่นพอแล้ว ก็อยากจะไปแบบนี้เหรอ คุณสิงเฉิน ฉัน น้องกวางคุณทำไม มาที่นี่ได้ยังไง คุณสิง ท่านใจดีไม่ถือสาคนเล็กคนน้อย ฉันตรงๆเลย ตอบคำถามฉันสักข้อ คุณก็สามารถพาเธอไปได้ คำถามอะไร เธอกรุ๊ปเลือดอะไรแน่ ดีแล้ว พวกคุณออกไปได้เลย เราพากวางน้อยกลับมาแล้ว แล้วลีน่าจะให้เงินเรามากขึ้นหรือเปล่า เงียบหน่อยกลับบ้านแล้วค่อยพูด คุณให้กวางน้อยแต่งงานกับฉันเร็วๆนี้ นาลีน่ายังจะให้เรามากกว่านี้ ผู้ช่วยเจ้า ชัดเจนว่าคนที่บริจาคเลือดให้ท่านชายคือ ไม่ใช่ท่านชายหญิง ท่านทำไม จริงๆแล้วท่านชายเชื่อว่าเป็นเลือดที่ท่านชายหญิงบริจาค ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายอะไร ส่วนคนที่บริจาคเลือดจริงๆ สาวคนนั้นคือใครกันแน่ ก็ไม่สำคัญ สิ่งที่สำคัญคือ ท่านชายโสดแล้ว มาหลายปีแล้ว หาได้ยากมาก สองฝ่ายรักกัน เห็นได้ชัดว่าทั้งสองกำลังมีความสุข ตระกูลที่มีหวังที่จะมีหลานชาย เราก็ไม่ต้องเพิ่มปัญหาอื่นๆให้ยุ่งยากแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ท่านชายหญิงก่อนหน้านี้ ยังเคยช่วยชีวิตท่านชาย พวกเราต้องรู้จักความกตัญญู ไม่คิดเลยว่าท่านจะทำเพื่อครอบครัวจี้ ถึงขั้นนี้ ตั้งแต่ปีที่แล้วที่คนในตระกูลจี้นำฉันกลับมา ฉันก็ได้สาบานแล้ว จะทำเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของตระกูลจี้ และทุ่มเทอย่างสุดความสามารถ ส่วนเรื่องอื่นๆ ก็ไม่สำคัญแล้ว ฉันเข้าใจหมดแล้ว คุณดีที่สุดเลย ผู้ช่วยเจ้า คุณชายใหญ่ ฉันอยู่ที่นี่ รบกวนเตรียมตัวให้เร็วหน่อย สัปดาห์หน้าจัดงานมั่นของฉันกับลิลลี่นา ให้เรียบร้อย ฉันต้องการงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ให้ลิลลี่นาทนทุกข์แม้แต่นิดเดียว คุณชายใหญ่ แท้จริงแล้ว คุณสามารถกับคุณนาย จัดการรับใบทะเบียนสมรสก่อน เรื่องจัดงานเลี้ยงให้เปิดเผย สามารถชะลอได้อีกหน่อย ทำตามที่ฉันสั่ง ทำไมจิ้งจอกกลัวไม่ตื่นสักที ฉันแค่ใช้ปริมาณเล็กน้อย เภสัชกรบอกว่าจะตื่นทันที สบายใจเถอะ ฉันไม่กังวลเกี่ยวกับเธอ ฉันแค่เป็นห่วง เธอจะไม่ตื่น ก็จะไม่สามารถแต่งงานกับคุณได้ แล้วลิลลี่นา จะไม่ได้ให้เงินเราแล้วหรือเปล่า ไม่มีทางหรอก เรื่องนี้คุณก็สบายใจได้ เออใช่ วันดีเลือกไว้หรือยัง สัปดาห์หน้ามีวันที่ดี เงินที่คุณให้ เพียงพอที่จะจองให้คุณ โรงแรมที่ดีที่สุด จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ ดี ฉันจะให้ทั้งงาน คนที่จริงหายรู้กันดี เธอเจียงลู่หญิงแต่งงานกับผมลู่เฮ่าเหวิน ลู่เฮ่าเหวิน คุณคิดว่าผมจะให้เธอแต่งงานกับคุณได้ไหม จี้ซิงเฉิน ผมต้องทำ บอกความจริงกับคุณ จี้ซิงเฉินอยู่ในห้องพยาบาล VIP หมายเลข8 เดี๋ยวเราจะลงมือกัน ลงมือให้เร็ว อย่าให้ผิดพลาดเหมือนครั้งที่แล้ว แจ้งพี่น้องให้ลงมือ ใคร ลีน่า นี้คุณเหรอ อย่าขยับ ตามเรามา ผมไม่อยากให้ภรรยาผมเห็น ฆ่าคน ถ้าพวกคุณยอมวางมีดตอนนี้ ผมอาจจะทำให้คุณตายช้าลงอีก1 วัน พูดจาเยอะจริงๆ ไปกันเถอะ พี่ชาย แล้วผู้หญิงในอ้อมแขนนี้จะทำอย่างไร เขาเมื่อกี้เรียกเธอว่าลีน่า นี่แหละคือคู่หมั้นของเขา พาไปด้วยกัน ตอนนั้นเราจะมีชิปเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่า ดูพวกแก่ๆในตระกูลจี้ ยังไม่ยอมจำนนอีกเหรอ ใช่ ชัดเจนว่าถ่ายจี้ซิงเฉิน ส่งรูปไปแล้ว พวกเขาก็ไม่ยอมรับ จี้ซิงเฉินถูกลักพาตัว ยังบอกว่ารูปของเราเป็นการตัดต่อ งานเลี้ยงมั่นเมื่อวาน พวกเขาไม่ได้พบจี้ซิงเฉิน ก็เลยไม่ได้สงสัย งานเลี้ยงมั่นถูกยกเลิกอย่างกระทันหัน นักข่าวเหล่านั้นมีการกล่าวขานออกไป ก็เหมือนกัน ว่าจี้ซิงเฉินมีธุระกระทันหัน ต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ แต่จี้ซิงเฉินไม่ได้อยู่ที่นี่หรอ ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ประหยัดหน่อยเถอะ ถ้าพวกคุณส่งรูปมาอีก100 รูป รูปของฉันก็ไม่มีประโยชน์ คุณตื่นเมื่อไหร่ จากที่พวกคุณใช้เสียงที่ไม่ดีข่มขู่ผู้ใหญ่ของตระกูลจี้ ส่งให้พวกคุณ เริ่มต้นที่เงินสด1,000 ล้าน น่ารักน้อยถ้าฉันเอาเงินไม่ได้ ก็จะฉีกคุณกับคู่หมั้นของคุณ ตายแล้ว ทำไมเป็นคุณอีกแล้ว ทำให้ฉันโชคร้ายอีกแล้ว ฉันรู้ว่านี่เป็นความผิดของฉัน อย่าโกรธฉันเลย คุณคงไม่อยากจะปกป้องลิลี่นาใช่ไหม ใช่ ฉันทำทุกอย่างนี้ ก็เพื่อปกป้องคุณนะ ลี่นา คุณนี่มันบ้า เพียงเพราะคุณต้องการปกป้องลิลี่นาก็เลยสามารถเสียสละได้ตามใจ เราคนไร้เดียงสานี่เหรอ เดี๋ยวก่อน พวกคุณหมายความว่าอย่างไร ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คู่หมั้นของคุณ เธอคือ ฉันไม่ใช่ แล้วมันใช่หรือเปล่า ฉันบอกว่าใช่ก็ต้องใช่ คู่หมั้นของฉันแค่ทำตัวงอแง ไม่มีอะไรมาก ใครที่กำลังทำตัวงอแงกับคุณ อย่าจับผู้หญิงที่ไม่มีประโยชน์แบบนี้ จี้ซิงเฉิน คุณบอกว่าเธอคือคู่หมั้นของคุณ คุณต้องพิสูจน์ให้เราเห็นเดี๋ยวนี้ ไม่งั้นฉันจะจัดการเธอก่อน แล้วก็เอาคู่หมั้นที่แท้จริงของคุณ